โชว์โชว์
สุดยอดไปเลยอุ้ยตบมือตบมือ
เยี่ยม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 
หือ
โชว์ครับโชว์ครับ
ว้าว
โอ้ยจะแตกกันเลยอู้
สวัสด
สีวัสดีค่ะตอนนี้นะเราอยู่ที่สวนสัตว์ห้วยทราย
ก็ลงดุ่มไปอันนี้ มันลงดุ่มไปแล้ว
ชะอำอะไรนะ
ดุ่ม
หลุม อ่า
ดูนะ
เอาโอโอโอโชว์พราวเลย
ขึ้นมาแล้ว
ครับ
ขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้เราจะไปดูอะไรกันบ้างลูกน้องภพเห็นสัตว์อะไรก่อนครับตอนแรกอะ
กวาง
กวางเหรอ
อะไร
อยู่ในกรงนี้ใช่ไหม
อะไร
นี่ไงเต็มเลย
เขาบอกว่า สัตว์
สวนสัตว์ลูกนี้ไป
หวาน
สวนสัตว์ห้วยทรายสวนสัตว์กับ
ผัดกับกวาง หวานผัดกับกวางด้วย
กับกวางอืม
แล้วก็มีสิงโตด้วย
โอ้มีเหรอ
เห็น
เออ
ไปดูป้ายไหม
เห็น
เออ
ไปดูป้ายไหมว่าเขามีอะไรบ้างอ่ะ
สิงโตด้วยอะ
ไปดูกันดีกว่าน้องภพ
ไปเลยไปเลย
ไป ไปเลย โอ้วิ่งไว <laughs> เดินลงเดินลงหลุม
ว้ายอะไรเนี่ย
ระวังระวัง โอ้ย ไปเข้าทางนี้ใช่ไหม
ตามมา
ตามมาตามมา น้องภพบอกตามไป เสียงดังลั่นเลย
ใช่ ตอนนี้อะไรกันนะ
เหมือนกวางนะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นละองละมั่งลูกในเนี้ยคือละองละมั่งครับ นี่ละองละมั่งนะเหมือนกวางเลย
จมูกมันเปียก
เออจมูกมันจะมีความชื้นอยู่แล้วล่ะ
ก็มันน้ำลายมันเนี่ย
นี่คือละองละมั่งเนี่ยเต็มเลย อันนี้เป็นกวางป่านะอยู่ไกลลิบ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 ตรงนู้นนู่นกวางป่า
ดูขึ้นไปดู
จะไปดูกันเหรอ ไปเข้ามาดูกวางป่าแต่อยู่ไกลนะน้องว่าเห็นไหมมันกินหญ้าอยู่ตรงนู้นลิบลิบ
อะไร
ได้เลยป่ะ
ดีมาก
ลิบมาก
ดีมากเลยอ่ะ พูดดีเลย
เพราะว่าใน
โคตรลิบลิบเลย
ในนี้ที่น่าสนใจมากๆก็น่าจะเป็นช้างนะ
ช้างมีช้างด้วยนะ
ต้องเดิน
ต้องเดินเข้าไปเดินตาม
ต้องเดินมามาตรงนี้ ว้า
เดี๋ยวเบรกไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
โหเลี้ยวแบบอย่างไวอ่ะ
ยังไม่เบรกด้วย
โหนี่
ยังไม่เหมือนกันที่เลยอ่ะ ว้าย มาทางไหนกันแน่น่ะ
อันนี้นกนี่นี่กรงนกเต็มเลย
อุ้ยไก่ป่า
นี่อุ้ย
นะคะเหนือไปทางไหนดีอ่ะ
จะไปตรงไหนดีเหรอนี่ปะมาตามทางนี้ นี่ตรงนี้มีเยอะแยะเลยนี่ อุ้ยมีหมีขอด้วยอ่ะไปดูป้ายเขา บอกว่าชะนีหมีขอเนื้อทรายลิงลมนางอายนกแขกเต้านกแก้วโม่ง
นกขุนทอง
นกขุนทองพญากระรอกดำใหญ่นกกรงกรงนกรวมอ๋อเป็ดแดงนกตักกุมนกกระทุงหือ แล้วก็มีนกอีโก้งเต็มเลยอ่ะอันนั้นมีชะนีด้วยนะเกาะชะนี
อ๋อ
ไก่ป่าไก่ฟ้าพญาลงเพียบเลย
เฮ้ยที่เราเรียกที่เราเรียกกระแตแต้แวดอะนกอีโก้งเนี่ยแน่
อ๋อเหรอเนี่ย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 นะอีโก้งเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
นกกระแตแต้แวด ครับ หุยเราได้ยินเสียงมาถึงตรงนี้เลยนะน้องภพ มันร้องหัวหัวหัวเนี้ย หุย
เฮ้ย เออ
น่ะน่าจะเป็นชะนีนะลูก เสียงชะนีอ่ะ หัวหัวหัวโอ้อยู่ทางนู้นน่ะเดี๋ยวเราตามเสียงไปเราก็จะเจอชะนี
อะไรอยู่ไหนเนี่ย
เอา
ไม่ได้ทางนี้อยู่ในตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ไปดูไป
เฮ้ยอะไร
นี่อะไรอ่ะ
ดาวดาว
หมีขอ นี่แมวดาว
นี่
มีคนด้วย
เขาก็อย่าเอามือไปจับ
เฮ้ยนี่ไงมีเม่นด้วย
เอาว่า ไม่ออกมา
นี่เม่น
ไม่เม่นไม่ให้บอกเข้าไป
เฮ้ยระวังมันสลัดขนใส่นะ โอ้มันกินกล้วยเม่นกินกล้วยเนี่ย
โอ้
ไม่เลือดเหรอ
ไอ้นี่มันน่าจะอยู่ในท่อหรือเปล่ามองไม่เห็นเลย
อืม
เม่นกินกล้วยอยู่
ไม่เป็นไรลูก
อุ้ย กลัวมันจะสลัดขนใส่ <laughs> ไป
โอ้สลัดขนใส่ อันนี้สัตว์ป่าเลยนะดูแล้วมันนะ
อืม
ป่าเลยนะ
เหมือนเขาเอามาอนุบาลเอามาเลี้ยง
อาจจะแบบเจอแบบว่าบาดเจ็บอะไรเงี้ยเนาะ
อะไรอะคะบาดเจ็บเหรอ
นี่อันนี้ ใช่เมื่อกี้มันบาดเจ็บ กระแตแต้แวด
เฮ้ยโย่
เออก็
สวัสดี
เหมือนกวางอะแหละ
แต่แต่แบบเนี่ย
น่าจะเป็นละองละมั่งเนื้อทรายอะไรเขานี่แหละ
จะมาหาจะมาหาวะ
อ่า แต่เขามีหญ้าให้กินอยู่เนี่ยหญ้าเยอะแยะเลย
นี่ไงย่า
<laughs>
อยู่กับบ้านอ่ะ
อ๋อหนูจะให้มันเหรอ นี่มันมีข้างในกรงเยอะเลยน่ะ
กินเลยเอามากินมากินอ่ะ อาที่
กวาง
มา เนี่ยย่าของมันอ่ะ ว่า
ถังตามมาแล้วนี่นี่เรามาดูกรงนี้ดีกว่า
ดูดูดูเสียงตามมาดูเสียงก่อน
หลบมาดูกรงนี้ดีกว่าว่ามันใช่เสียงอะไรเมื่อกี้เนี่ย อ๋อเสียงนก เนี่ยนกนกทั้งนั้นเลย
โอ้
นกแบบว่าสัตว์ป่าหายากอะดูแล้วอะ
นก
อืม
กระลางหัวงอก
นกกระรางหัวงอกบางทีนกพวกนี้หายากนะ
เออ อุ้ย สวัสดีโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยน่ารักอะ
เออ
นั่นน่ะ
โอ้โอ้
นั่นน่ะ
โอ้โชว์แล้วโชว์แล้วโชว์แล้ว
โอ้ส่งเสียงเออ
เออเออเออ เออ
โอ้น่ารักนะ ครับ
อะไร
อ่า
อะไร
ดูสิเขาพูดว่าอะไรหลงนกนกพูดว่าอะไร
เขาพูดว่าดูช้าง
จะไปดูช้างไปดูช้างกันไหมเนี่ยเหรอ
เออ
เออตึ๊ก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  เออ ร้องเพราะเนาะ คุ้นคนมาก อ่า
ว่าไง
เอากล้วยไม่ไม่มีอาหารให้เนาะแบบเขาไม่มีขายเนาะข้างหน้า
ไม่มีอาหาร
อันนั้นโอ้โหคุยเก่งมากเลยนะ
เอาเยอะมาน่ากิน
หญ้าเหรอมันจะกินเหรอลูกหญ้า เก็บหญ้าให้นกนั่นนั่น
กินมากินไหม
อยู่มากินไหม
กินเลย
เฮ้ย
เฮ้ยขุนทอง
เออมีเสียงนกขุนทองด้วย
ขุนทองไป
อะไรอะไรมากันแล้วอะไรสักอย่างเนี่ย
เออ ไปดูขุนทองกัน
อุ้ย
ห้องไหน
นี่
นี่อันนี้นกอะไรก็ไม่รู้สีม่วงน่ารักเลย
นี่หรอสีเขาไม่ติดป้ายอ่ะ
ห้อง
ไอ้อีกาปะเนี่ย
ไหนแม่
อีกาไปนู่นเร็ว นี่ไง
นี่ขุนทอง
ขุนทอง
ห้อง
นี่ไง
สวัสด
สวัสดีเจ้าขุนทอง
ี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มากันแล้วเนี่ยเมื่อกี้พูดได้ยินแว่วๆนะ
พูดให้ฟังหน่อย สวัสดีครับ
เงียบกิ๊บเลย
อืม อืม
ไม่พูดเลย
เมื่อกี้พูดอ่ะพูดให้ฟังหน่อยดี
ทีเมื่อกี้พูดพูดกับใครก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่อยากคุย
บอกว่ามากันแล้วมาแล้วมา
อ่า
อ่ามีเสียงขู่
นึกไปเลยนะ
อ้าว
ไม่รอแล้วน้องพวกบอกไม่รอแล้วจะไปแล้วนะ
ไม่เอาไม่คุยด้วยอ่ะ
มีนกแก้วโม่ง อืมอยู่ข้างในหนู
อันนี้คืออะไรอ่ะ
น่ะ ทีอย่างนี้แล้วก็พูด
เอาว่ามันจะเป็นช่วง
มันพูดว่าอะไรนะคะ
ไม่เป็นไร อะไรแต่หมานะหน้าอะไรแต่ น่ะ อะไรแต่หมานะหน้าอะไรแต่ น่าจะพูดตามคนเลี้ยง
ค่อยๆไป เดี๋ยวมันก็พูด มันจะเป็น
มานี
เดี๋ยวเดี๋ยว
่
พูดให้ฟังหน่อย
บางทีเรารอมันมันไม่พูด
ไปแล้วนะ
ไปแล้วแล้วเอ้ยแล้วเรา
แขน
โอ้นกขุนแผนเจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห อ่าน้องภพเดินทรงตัวนะครับ บนราง
ตัวหนึ่งชื่อนก
นกแขกเต้าเออ
เฮ้ย
อุ้ยระวังระวัง นู่นนู่นอยู่ข้างในนกแขกเต้า กรงเขาถี่มากเลยนะกลัวเขาจะจิกมือคนนะเปล่า
ใช่ใช่
พญากระรอกดำ
ไม่เคยอื่นหรือว่า
สวนสัตว์ก็ร่มรื่นดีเนาะเหมือนป่า
เนี่ยย่า ย่าไปไม่ให้
นานนะ
โอ้พูดใหญ่
มันพูดใหญ่เลย แต่มันจะพูดเป็นละลอกละลอก เหมือนพูดตามคนดูแลเขาเลย
อืม
นี่เหมือนกวางเลยอะ
ฮะ
หนีอันนี้หนี
หนีอ่ะ
หนีคน
เอาที่แม่มา
หรือว่าอันนี้ไม่ใช่กวางอันนี้มันคือ
ลิงกันทั้ง
ละองละมั่งเนื้อทรายกวางดาวอะไรสักอย่างเนี่ย เนื้อเออหน้าตาบ้องแบ้วดี ไหน
หมีเขาจะเรียกว่าหมีเลยป่ะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ หมีขออะไรปะหมีอะไรเนี่ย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 
เราไม่อยู่ตรงนู้นน่ะ
หมี
ต้องวิ่งไปดู
เหม็นมากเลยอ่ะ
เหม็นเหม็นเหม็นฉี่เหม็นขี้มันนะลูกแล้วน้องเขาเรียกว่าเหม็นสาบอะเนาะสาบจริงเลยเนี่ย
อาบน้ำแบบ
หมีไม่เคยอาบ
ไม่เคยค่ะ
ต่อไปนะครับน้องภพจะพาเพื่อนๆไปดูกายกรรมนะคะ โอ้โห นู่นนู่นห้อยโหนโจรทะยานกันอยู่ข้างบนนู่นโอ้โห
เฮ้ยพวกเจ้านี่ซนยังโอ้โหเป็นไงโอ้ เป็นไง
อ๋อนอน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 โชว์พาว ฮัลโหล
มานี่
ดีนะอยู่ในกรงอะถ้าเกิดออกมาข้างนอกแล้วก็ โอ้โห ต้องมีแย่งของกันบ้างอะเนี่ย
โชว์ครับโชว์ครับ
นี่ชะนีนะเนี่ยเนาะ
ใช่ฮะ
เนี่ยหน้าตานี่เหมือนชะนี
เมื่อกี้ที่มันร้องกันเนี่ย
เออที่มันร้องว้าวว้าวว้าวร้องดังมาก
โชว์ครับโชว์ครับ
นี่ชะนีนะเนี่ยเนาะ
ว้าว
โอ้โหโอ้โห
ว้าว
โอ้โห น้องภพนั่นน่ะ
โอ้โห
ว้าว
สนุกเนาะ อืม หูจะแตกเลยอู้ หูจะแตกเลยเสียงดังมากอะ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
เสียงดีเสียงดีสุดๆ
เสียงดีสุดๆเลย
The Voice เดี๋ยวเอาไปออกรายการนะ The Voice โอ้โหแบบเสียงแบบประหลอดแตก เขาร้องโชว์เขาร้องโชว์อู้นี่อันนี้ชะนีหน้าขาวเนี่ยดำหน้าขาวนะโอ้ย
ไป
มองเราใหญ่เลย
ดูนู่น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 ดูเขาเป่งเป่ง
เออเนอะเนอะเนอะแก่งแก่งแบบชิวอ่ะชิวอ่ะ
โอ้ เป็นไง
อันนั้นน่ะชิวอ่ะอันนั้นน่ะแหนะ
อ่า
มีบกมือบกไม้แหม
ชิวอ่ะ
ชิวเหลือเกิน
อันนี้ห้อยหัว
ดูแล้วแบบชีวิตไม่อยู่นิ่งอ่ะพวกเนี้ย
อืม ดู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 
เออ
โอ้น่ะ ไม่อยู่นิ่งครับแขนยาวมากอ่ะเขาไม่อยู่นิ่งเลยนะลูกเห็นไหมจิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อกกันนู่นนู่นนู่นชิวเหลือเกินนู่นนู่นตรงนู้นนู่นโอ้อย่างชิว
มันน่า
อ้อ อ้อ
ว้าวลงแล้ว
อืมนี่นี่
ไปดูทางนี้ต่อ
แบบหลายกรงมากเลยตรงนี้เป็นสิบกรงเลย
ทำไมมันกินหญ้านั่นแหละนะคะว่ามันมันกินหญ้าอยู่อ่ะโอ๊ย มันไม่ทำอะไรอ่ะมันออกกำลังกายอ่ะนะมาดูกันเล
โอ้เต็มเลยอ่ะ ดูดูดูเขาห้อยดูเขาห้อยโอ้โห
ย
วันวันนี้มันก็ต้องอยู่อย่างนี้อย่างเงี้ยนะนั่นนะกระโดดกันอย่างเงี้ยเนาะ
นี่
อ๋ออ๋อ
มาดิ
อืมมาแล้ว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  ดูดิดูดิชะนี
เพราะว่าเขาเอามาไว้สองตัวน่าจะเอามาไว้ผสมพันธุ์กัน
เป็นคู่กันอืม
โอ๊ยมันนี่กันเลย
<laughs>
อันนี้มันแบบนี้เลยเนี่ย
เซียน
เออ
โกรธอ่ะ
โอดเราได้เซียนมาก
แต่มันไม่มีอิสระเลยเหรอโอ้โห
เออ
ไอ้เจ้า
อื
เจ้า
โอ้
เราได้เซียน
ฉันจะแปดได้
ยอด โอ้โหโอ้โหกายกรรมเปียงยางก็สู้ไม่
ฉันจะแปด
โอ้
สู้ไม่
แปด
โอ้
นั่นเนาะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
โอ
โอ้ยโช้ว์โชว์โชว์ โอ้โห
สุดยอดไปเลยอู้ ตบมือตบมือ
เยี่ยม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 
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโอ้ยโหนกันนะ โอ้โหนู่นนู่นนู่นปรมาจารย์แห่งการโหนอื้อหือ
จะปีนตรงนี้ อันนี้ระวังด้วยนะ
แขนมันถึงยาวอะเนาะ
มันจะร่วงระวังเลย
มันโหนกันทั้งวันเนี่ย
แม่
เออเป็นไงโอ้เยี่ยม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 
มาดูนี่
ครับครับเอาแล้วจะเอาอย่างแล้ว กายกรรมแล้วจ้า
หูแตก หูแตก
แตกโอ้หูแตก
น้องภพบอกว่าจะหูแตกเลยน้องภพหูแตกเลยเหรอลูกเหรอเมื่อกี้
ให้เลย
Skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.